กำลังใจให้โตเกียวมิวสิคคือสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิคสู้อุปสรรคทุกอย่างให้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
ทีมงานเขา อย่างนี้ ไปคนด้วยดิ บอบอไม่ได้ไป เรื่องครับพี่น้อง กระเป๋ามาแล้ว กระเป๋าแบบสีดำมาที่ต้อง ตอนนี้เปลี่ยนเรื่องเรื่องนี้ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหมือนแล้ว เย็บมาบริการโรงพยาบาลเนาะอันนี้ เราต้องการต้องดีแล้วเปียกกับเปียก นี่ตา อันนี้ละ ดึงเต้นไว้ ไปดึงเต้นไปพี่น้องรถมันแห้ง ดึงดึง เต้นกับโยไม่มีครับอันนี้พูดไงเนี่ย ครับเต้นไปเลย พี่น้องครับเก็บแล้วพี่น้อง ไม่อยู่พี่น้องเด้อ หนาวหนาวครับพี่น้องขออนุญาตครับ โอ้ อันนี้ครับ เต้นนี่โอ้ อยู่ในเต้นบ้าง
อันนี้มันเป็น <laughs> พี่เบนหนาว
หนาวหนาวหนาวพี่น้องครับพี่น้องครับ ลงนี้เลยพี่น้อง เต้นกับฟิวว่าเต้น ผมก็เปียกครับพี่น้อง
สงสารและเห็นใจทีมงานโตเกียวมิวสิค รันงานพร้อมซ้อมใหญ่แต่เจออุปสรรคคือฝน วันนี้ก็ต้องซ้อมแต่เช้าเฮาก็ต้องให้กำลังใจเด้ออย่าลืมซื้อตั๋วไลฟ์สด อี พี ยี่สิบห้า เป็นกำลังใจให้โตเกียวมิวสิคเด้อค่ะพี่น้อง
ผมเนี่ยอย่างน้อยสองรอบเพื่อความไหลลื่นในการถ่ายทอดสดแล้วก็เพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดแล้วอย่างหนึ่งเราจะได้เช็คด้วยว่าชุดสีนี้ขึ้นไฟไหมเมื่อเปรียบเทียบกับแดนเซอร์แล้วอย่างเงี้ยค่ะคือก็เลยต้องให้ให้ให้เวลาซ้อมค่อนข้างที่จะมากนะคะก็เลยต้องรีบเข้ามาเคลียร์สถานที่ให้เด็กๆก่อนเนาะ นี่ครับพี่น้อง ถึงแล้วนะคะบ้านพัก
หมดแล้วพี่น้อง เห็นไหม พี่แจมเห็นไหมสภาพ มันเปียกหมด
เปียกหมดเลยค่ะ
มันเปียกหมดก็คือ คือเอาเอายังบ่ทันเลยนะปลั๊กเครื่องปลั๊กไฟคือเรียบร้อย บอกให้เลย มันเอาอะไรไม่ทันเลย เนี่ย พัดบอกพัดล้มเปียกเลย
เดี๋ยวมาดูกันค่ะแต่ แต่ว่าก็ เมื่อวานเด็กๆเราก็ดีอยู่ที่เร็วช่วยกันเก็บของช่วยกัน ขนของก็พยายามเอาปลั๊กขึ้นไปห้อยไว้ ที่สูงนะคะเพื่อป้องกันไว้แต่เดี๋ยววันนี้ก็จะมา เช็คทุกอัน เต็นท์บอสก็เปียกหมดค่ะอันนี้เป็นเต็นท์ของบอสบิ๊กนะคะก็เป็นพัดลมไปเลยก็ เปียกกันหมด ค่ะ
เปียกเบิด
ใช่ นี่ค่ะ
เนี่ยเขากระติตากชุดพอเมื่อคืนนี่เรียบร้อยเลยพี่น้อง นะเปียกหมด
น้ำตาลเลิศมาก
นี่อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ดีของเขานะครับเมื่อก่อนนางก็ไม่ได้มาเช้าอย่างนี้เลยเอาจริงๆน้ำตาลเนี่ยทุกวันนี้พัฒนามาก
แต่เดี๋ยวขอชมน้ำตาลให้ฟังนะคะคือจากที่เราทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลา ของเราที่นัดนัดเด็กๆเนาะประมาณอ่านัดเก้าโมงล้อหมุนหรือนัด standby ซ้อมเก้าโมงน้ำตาลจะเป็นคนแรกและมาก่อนเวลาตลอด
อันนี้อันนี้ผมไม่ยอมตัวหนาอันนี้คือเรื่องจริง
อันอันอันนี้คือเรื่องจริง
เมื่อก่อนนางก็ไม่ได้แบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้หรอก่ก็เด็กๆนะเนาะแต่ทุกมือนี้
ใช
เมื่อเช้านี่เตือนมากกับพ่อมข่อยก็พี่แพมเด้อ่เอาน้ำตาลไปไหนหนูหนูหิวหนูจะกินข้าวหนูหนูก็จะไปรอนู่นพะนะนี่
ใช แล้วก็แบบว่า
เออ เราต้องพัฒนาตัวเองที่ถูกต้องเลย
แล้วอันนี้คือเรานัดสิบโมงเราน้ำตาลมาก่อนเวลานี่คือดีมาก
เนี่ยก่อนเพื่อนเลย
อันนี้ก็คือต้องขอบคุณสตาฟแล้วก็คนดูแลเด็กๆเรานะคะเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็ เคลียร์ชุด
ตากให้น้องๆทุกอย่างเลยนะพี่แพมดูดิ
ใช่ถึงไม่มีคน <coughs> ใช่ตากและเซตอุปกรณ์ให้หมดเลยคือไม่มีคนเฝ้าค่ะเนี่ยเขาเสียบกล้องวงจรปิดเฝ้าให้เลยแล้วเขาก็ส่องดูว่าชุดมีใครมาทำอะไรกับชุดของเราไหม
ทุกอย่างเลย
ใช่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใช่น้ำตาลน่ารักมากค่ะน้ำตาลคือใช่และสเพจค่ายเลย คือตั้งแต่อยู่โตเกียวมาเจ็ดเดือนนี่น้ำตาลก็คือมีความพัฒนาขึ้นหรือคือรับความรับผิดชอบอย่างเงี้ยเลิศขึ้น เพราะฉะนั้นเลี้ยงตีน้อยแม่ <laughs> หยอก
ปัจจิวา
<laughs> ใช
เลิศมากขอ่บคุณมากเลยที่ดูแลเรานะคะ
ค่ะ <coughs> อันนี้เป็นชุดของเด็กๆนะคะที่ที่เราจะใช้เมื่อคืนมันเปียกค่ะก็เลยไม่ทัน
ดีแล้วปลั๊กไฟแห้ง
อ่า พัดลมของเราประกอบใหม่ ทั้งหมดแปดตัวบอสไม่เช่าบอสไม่ยืมบอสบิ๊กสั่งพี่หนุ่ม
สั่งใหม่เลย
ซื้อใหม่เลยเพราะว่าซื้อไว้แล้วเราต้องได้ใช้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็อันนี้ อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนชุดเดี๋ยวจะได้ซ่อมใหม่เพราะเมื่อวานโดนลมนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเพราะเต็นท์เราเป็นโล่งเนาะแล้วก็เผื่อ เอฟ ซี เผื่อแดนเซอร์เผื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องมีห้องให้ศิลปินเราเปลี่ยนชุดด้วยนะคะตรงนี้
แม่ปักตะไคร้หรือยัง
แม่ปักเหรอ <laughs> แล้วแต่ว่าทุกคนอาจารย์นักดนตรีพี่พี่มือมิกต่างๆก็แบบแต่แต่เช้าเลย ทุกคนคือเตรียมกันแต่เช้าจริงๆเหมือนวันนี้เป็นเหมือนวันแสดงใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาก็อำนวยความสะดวกดีทางห้องน้ำทางทุกสิ่งอย่างนะคะเราเราวางแผนไว้หมดเลย ผู้ใหญ่บ้านค่อนข้างเป็นคนที่จะแบบรอบคอบมากๆค่ะเพราะว่า ตอนประชุมงานคือบอสกลางไว้เลยว่าห้องเปลี่ยนชุดนะแม่ต้องมีสตาฟดูแลเด็กๆนะแม่ อ่าส่วนเต็นท์เต็นท์นี้อยู่กี่คนเด็กๆเราจะได้ไม่แออัดเราต้องต่อระบบไฟยังไงอย่างเงี้ยคือเราเราวางแผนไว้หมดเลยรวมไปถึงสคริปต์เพลงสคริปต์โชว์อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นโชว์ที่ใหญ่แต่ว่าในเวลาอันสั้นเราก็ พยายามทำให้สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะเพื่อเพื่อการแสดงที่ ที่แบบว่าให้ให้ให้คนอ่า เอฟ ซี แม่ๆของเราเนี่ยคุ้มมากๆที่สุดนะคะ ประมาณแห้งไหมคะพี่หนุ่ม โอเค เดี๋ยวเป่าสักหน่อยนี่ค่ะพี่หนุ่มก็จะเอาไดโวนะคะมาเป่าอุปกรณ์เป่าปลั๊กต่างๆเพื่อ ไม่ให้ <laughs> ใช่ นี่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะต้องมาเตรียมพร้อมแต่เช้านะคะมาเช็คอุปกรณ์เช็คชุด แล้วก็มาเคลียร์สถานที่นะคะใหม่ ให้มันพร้อมว่าเมื่อวานเมื่อวานอ่าไม่ทันค่ะเพราะเพราะเป็นพายุค่ะเมื่อวานไม่ไม่ทันจริงๆมาเร็วแต่ก็โชคดีที่เราเก็บของอุปกรณ์สำคัญเงี้ยได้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 รวดเร็ว สวัสดีทุกคนนะคะ ต้องขอบคุณทางทีมงานสตาฟด้วยนะคะเพราะว่านอกจากเนี่ยค่ะ มาตากชุดให้เด็กๆเราทุกคนแล้วเขากลัวไม่มีคนเฝ้าเขาเอากล้องวงจรปิดนะคะมา มาตั้งไว้เลยค่ะ เพื่อแบบว่าดีเช็คเนาะกลัวแบบชุดเสียหายเขาก็จะตากตากหมดเลยเนี่ยค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างเขาตากให้เราเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้พี่หนุ่มก็ใช้ไดโวนะคะเป่า ให้ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราแห้งค่ะเพื่อความปลอดภัยของทั้งศิลปินแดนเซอร์แล้วก็ทีมงานของเราเนาะเพราะเราต้อง อ่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะเราทำงานอยู่กับอุปกรณ์ไฟฟ้า แต่งหน้าทำผมเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆเสียบสายชาร์จแบตโทรศัพท์ เอาไว้อัปเดตให้แม่แม่ เอฟ ซี อย่างเงี้ยค่ะ ใช่